ยูไนเต็ด Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง สวัสดีวันศุกร์มาเจอกันกับ United Unlock กันอีกครั้ง วันนี้คงไม่ต้องมาบอกว่าตัวเต็งให้พวกนายได้รำคาญอีกต่อไป หลังจากเมื่อคืนนี้กระแสข่าวโหมไปในทางเดียวกันว่าราล์ฟ รังนิกได้ตกลงมาคุมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่เพียง confirm จากทางสโมสรเท่านั้น เอาเป็นว่ากุนซือคนต่อไปของพวกเราคือราล์ฟ รังนิกเป็นที่แน่นอนแล้ว ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มกันที่รายละเอียดสัญญากันก่อน จากรายงานของไซมอนสโตนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก บี บี ซี ได้บอกว่าราล์ฟ รังนิกได้ตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันอย่างลุล่วงแล้ว โดยสัญญาจะเป็นการเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราว ด้วยระยะเวลา หก เดือน หลังจากนั้นก็ขยับบทบาทไปเป็นที่ปรึกษาทางด้านฟุตบอลของสโมสรต่ออีก สอง ปี ตอนนี้จะเหลือก็เพียงแค่การตกลงค่าฉีกสัญญากับโลโกโมทีฟมอสโกเพียงเท่านั้น ซึ่งแนวโน้มก็จะดูลุล่วงไปได้ด้วยดี และไม่น่ามีปัญหาอะไร และสื่ออย่าง The Atlantic ยู เค ก็ได้อธิบายเพิ่มเติมไว้ว่า เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาราล์ฟ รังนิกได้ยื่นข้อเสนอเรียกร้องให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการขอเข้ามาเป็นที่ปรึกษาทางด้านฟุตบอลให้กับสโมสร และทางสโมสรเองก็ตอบรับข้อตกลง และปิดดีลด้วยการที่รังนิกเข้ามาเป็นกุนซือคนต่อไปของทีมอย่างแน่นอน ซึ่งก่อนหน้านี้ราล์ฟ รังนิกก็ได้แสดงเจตจำนงของตัวเองมาโดยตลอด ว่าอยากย้ายเข้ามาทำงานในพรีเมียร์ลีก โดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาเคยพูดไว้ตั้งแต่ตอนทำงานกับ อาร์ บี ไลป์ซิก ว่าจะไม่มีวันปิดโอกาสในการทำงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนไม่ว่าบทบาทใดก็ตาม ซึ่งแน่นอนครับว่ามันคือฝันที่เป็นจริง โดยไม่มีรถเข็นผงซักฟอกใดๆ รอดูกันต่อไปว่าเขาจะมาเปลี่ยนแปลงสโมสรให้แข็งแรงขึ้นได้มากน้อยขนาดไหน คงต้องมาดูกันต่อไปครับหลังจากนี้ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่เราต้องติดตามคือ ทีมงานสตาฟโค้ชของรังนิกว่าเจ้าตัวจะเลือกเก็บใครไว้ และจะเอาใครเข้ามาเพื่อยกระดับสโมสร เพราะอย่าลืมว่าบทบาทเก่าของรังนิกคือการเป็นผู้อำนวยการด้านฟุตบอลให้กับสโมสรมาก่อน ซึ่งคุณสมบัติตรงนี้น่าจะการันตีเรื่องบารมีของเขาได้เป็นอย่างดี โดยน่าจะมีการ confirm มาพร้อมๆกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอย่างแน่นอนครับ เล่ามาถึงตรงนี้ก็อยากเห็นแล้วครับว่า Brand New Manchester United ภายใต้การทำทีมของราล์ฟ รังนิกจะออกมาเฟี้ยวขนาดไหน แต่โชคร้ายไปหน่อยที่ในเกมพบกับเชลซีในคืนสุดสัปดาห์นี้ รังนิกน่าจะยังมาไม่ทัน เนื่องจากติดปัญหา Work Permit ขอเวลาเขาสักหน่อยนะครับ เกมถัดไปพบกับอาร์เซนอลถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เกมนั้นเราน่าจะได้เห็นรังนิกคุมทีมข้างสนามกันอย่างแน่นอน ถึงแม้ในเกมเชลซีในวันอาทิตย์นี้ เขาจะยังไม่มาคุมทีมก็จริงนะครับ แต่คำว่าบอลเปลี่ยนโค้ชมันน่ากลัวขนาดไหน เพราะเกมพบกับเชลซี นักเตะทุกคนคงอยากโชว์ความสามารถให้กับโค้ชคนใหม่อย่างรังนิกได้เห็น เกมนี้วิ่งกันลืมตาย มันสะเดวอย่างแน่นอน และย้อนกลับไปในเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ราล์ฟ รังนิกก็เคยปฏิเสธใส่หน้าเชลซีมาแล้ว โอ้โห แฟนผีอย่างเราน่าจะดูเกมนี้กันสนุกขึ้นนะครับ แต่ก็เอาล่ะครับ เราใกล้จะมีผู้จัดการทีมอย่างเป็นทางการกันแล้ว หลังจากนี้เดินหน้าสตาร์ทวิ่งเกียร์ดีกันให้เต็มที่ ถ้าตลาดหน้าหนาวจะจัดกองกลางตัวรับมาสักคน ก็พร้อมชนได้ทุกทีมเลยครับ พูดเลยนะตอนนี้ และเพื่อนๆล่ะครับ อยากเห็นฟุตบอล pressing มันๆจากราล์ฟ รังนิกกันแล้วใช่ไหม ยังไงก็ขอมาคนละหนึ่งคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจ จารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ